สมองของเรามีเสียงในหัว ที่คอยตัดสิน วิจารณ์ และบอกว่าเรายังไม่ดีพอ แต่ความจริงคือ เสียงนั้นไม่ใช่คุณ มันคือความกลัวที่ปลอมตัวมา รู้ทันมันเท่ากับปลดล็อกตัวเองได้มหาศาล เคยได้ยินเสียงในหัวที่บอกว่า ฉันมันห่วยไหม เสียงนั้นไม่ใช่ความจริง แต่มันคือโปรแกรมเก่า ที่สมองสร้างขึ้นเพื่อให้คุณอยู่ในเขตปลอดภัย สมองคิดว่าถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณจะไม่เจ็บ เลยสร้างเสียงห้ามตัวเองขึ้นมาทุกครั้งที่คุณจะก้าวไปข้างหน้า แต่คุณรู้ไหม เสียงนั้นไม่ได้มาจากตัวตนของคุณเลย มันคือความกลัวที่แค่แกล้งทำเป็นคุณเท่านั้น ครั้งหน้าที่ได้ยินเสียงนั้นอีก แค่ตอบกลับมันว่า ขอบใจนะ แต่ตอนนี้ฉันจะไปต่อแล้ว รู้ให้เท่าทันสมอง คุณจะเริ่มรักตัวเองได้ง่ายขึ้น